ครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ วันนี้มาติด D-Hacker 250 อีกคันเนาะสีขาวเลย ป้ายทะเบียนยังไม่ได้ติดเนาะ ไมล์รถอยู่ที่ 34,970 นะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เรามาศึกษา การขโมยนี่ ตามคลิปนะครับ การขโมยผม ที่เขาขโมยกันทั่วไปเนาะทั่วประเทศเลยไขควงตัวทีนะครับ แทงรูกุญแจแล้วก็บิด ไปเป็น on แล้วกดสตาร์ทไปเลย ดังนั้น การขโมยของผม จึงมาแก้นะครับ โดยการกดล็อก2ครั้งนะครับ ผมจะกดล็อก2ครั้ง ปุ๊บปุ๊บใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย รถจะไม่ร้องเลย จะไม่มีให้รู้ว่ารถร้องเนาะ รถจะร้องแต่เมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุติว่าเป็นกุญแจผีเนาะ แทงที่รูกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดพร้อมกดสตาร์ทให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะบิดนะครับ ปิดปุ๊บ สตาร์ท มันจะหยุด มันก็จะไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อมากดที่รีโมทเท่านั้น การขโมยผมสามารถกันน้ำได้นะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยเรื่องอื่นยังทำกันไม่ได้ครับ คือขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะ ของผมนี่ ไม่ต้องกลัวพังเนาะ น้ำเข้าก็ขี่รถลุยฝนได้ ไม่ต้องกลัวช็อต รับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ แถมรีโมทให้2ตัว ผมจะมากดปลดกุญแจด้วยการกดที่รีโมทครับ ปึ๊บ กดสตาร์ทให้ดูนะครับ วันนี้ติดไปอีกคันนะครับ การขโมยรถ D-Hacker สีขาวเนาะ เชียงใหม่นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ